เคาะแล้วลดค่าเทอม สองพัน เยียวยาผู้ปกครอง ประถมถึงมหาลัยทั้งภาครัฐและเอกชน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ มติครม.เห็นชอบ ในหลักการลดค่าเทอม จ่ายเงินเยียวยาผู้ปกครองคนละ สองพัน บาท ช่วยนักเรียน นิสิต นักศึกษา ผู้ปกครอง ลดค่าใช้จ่ายภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่ระดับพื้นฐานและอุดมศึกษาทั้งรัฐและเอกชน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอนุชา บูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ ในหลักการมาตรการเยียวยาผู้ปกครอง หรือให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของครัวเรือนและประชาชน ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและระดับอุดมศึกษา ภาครัฐและเอกชน ดังนี้ หนึ่ง มาตรการให้ความช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่ายในด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของกระทรวงศึกษาธิการ กรอบวงเงิน สองหมื่นสามพัน ล้านบาทสำหรับนักเรียนในระบบการศึกษาไทย ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ดังนี้ สนับสนุนค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครอง สองพัน บาทต่อนักเรียนหนึ่งคน จัดสรรค่าใช้จ่ายให้แก่สถานศึกษา เพื่อช่วยจัดการเรียนรู้ ลดหรือตรึงค่าใช้จ่ายในโรงเรียนเอกชนให้เท่ากับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง มาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายในด้านการศึกษาของนิสิตนักศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาภาครัฐและเอกชนของกระทรวงศึกษาธิการ วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม กรอบวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท กลุ่มเป้าหมายคือนิสิตนักศึกษาชาวไทย ระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษา ในสถาบันอุดมศึกษาภาครัฐและเอกชน ระยะเวลาภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของแนวทางการดำเนินการดังนี้ สถาบันอุดมศึกษาของรัฐ จะได้รับส่วนลดเป็นลักษณะร่วมจ่ายระหว่างรัฐและสถาบันอุดมศึกษาในอัตรา หกต่อสี่ โดยค่าเล่าเรียน ค่าธรรมเนียมการศึกษาส่วนที่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ลดร้อยละ ห้าสิบ ห้าหมื่นหนึ่ง บาทถึง หนึ่งแสน บาท ลดร้อยละ สามสิบ และไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ลดร้อยละ สิบ ส่วนลดสูงสุดรวมกันไม่เกินร้อยละ ห้าสิบ สถาบันอุดมศึกษาของเอกชน ค่าเล่าเรียน ค่าธรรมเนียมการศึกษา รัฐสนับสนุนในอัตรา ห้าพัน บาทต่อคน นอกจากนี้กระทรวง อว ยังขอให้พิจารณาเพิ่มเติม ทั้งขยายเวลาผ่อนชำระ จัดหาอุปกรณ์ โปรแกรมสำหรับยืมเรียนออนไลน์ รวมทั้งลดค่าหอพักด้วย โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังเปิดเผยว่า ศึกษาธิการและอวจะได้เร่งจัดทำข้อมูล เสนอโครงการเพื่อขอรับสนับสนุนแหล่งเงินตามขั้นตอนของพรก.กู้เงินเพิ่มเติม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งจะมีการกำหนดกลไกการตรวจสอบยืนยันตัวตนของผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือ และการจ่ายเงินให้ความช่วยเหลือผ่านระบบบัญชีธนาคาร พร้อมเร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับรู้ และเข้าใจถึงหลักการ และแนวทางการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของครัวเรือนและประชาชนต่อไป ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะครับ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี ปลอดภัยไร้โควิดกันตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ